بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله وشر الناس من طال عمره وساء عمله صدق الله ورسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พึงประสบแด่พี่น้องมุสลิมีน และบรรดาท่านพี่น้องมุสลิมาที่รักและเคารพทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ นับเป็นเนียมัต เป็นบารักัต เป็นอาฟียะห์ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเราทุกคน สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับเรานั้น แน่นอนเหลือเกินว่าเราไม่สามารถที่จะคณานับได้ มันเยอะ จนกระทั่งว่า สิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเรา ถ้าเราไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ไม่สนใจ ไม่ไตร่ตรองว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ให้ เราก็จะกลายเป็นบ่าวที่เนรคุณต่อพระองค์ อัลลอฮ์ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจ มีทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะว่าพวกเราทั้งหลายนั้น จะได้ ใช้เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้มาตรงนี้ ไปด้วยการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทั้งหลาย เราอยู่ในเดือนอันประเสริฐ คือเดือนรอมฎอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกไว้เป็นกำลังใจแก่พวกเรา มีสำนวนคล้ายๆกันทั้งสองต้น นั่นก็คือมันซอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิต้นนี้ เป็นต้นที่เกี่ยวกับในเรื่องของการถือศีลอด อีกต้นหนึ่ง มันกอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินดัมบิ ใครก็ตามแต่ที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืน อันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการละหมาด ฉะนั้นสิ่งที่เราได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย จะเป็นสิ่งที่จะประกันความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในวันกิยามะห์ วันนี้ ที่เราต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ที่เราจะต้อง ทำคุณงามความดีในเดือนรอมฎอน อ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน ซิกรุลลอฮ์ในเดือนรอมฎอน วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนเพราะอันเนื่องมาจากบั้นปลายของเราที่เรากลับไปคืนสู่พระองค์แล้วนี่ สิ่งนั้นแหละมันจะเป็นผลตัดสินว่าเราจะเป็นคนล้มเหลวหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ พี่น้องครับ วันหนึ่งที่เราจะต้องเจอ นั่นก็คือวันที่ เรียกว่า ในวันนั้น พวกเราข้ามสะพานสะพานหนึ่งที่ทอดอยู่ข้างบนนรกญะฮันนัม วันนี้ถ้าไม่ถือศีลอดเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ละหมาดจะเป็นยังไง วันนี้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ทุกเรื่องจะเป็นยังไง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราในวันกิยามะห์ เพราะเรานั้นจะต้องไปอยู่ในวันที่เหตุการณ์ที่อัลลอฮ์นั้นจะให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเดินข้ามสะพานสะพานหนึ่ง สะพานนั้นเขาเรียกว่าสะพานซิรอต บางคนไปนึกคำว่าซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลมุสตะกีมนั่นก็คือหนทางที่เที่ยงตรง แต่สะพานซิรอต ก็คือสะพานที่ พวกเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมุมินไม่ว่าจะเป็นมุนาฟิกก็จะได้เดินข้ามสะพานนี้ ฉะนั้นที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่แน่หรอกครับว่าเราจะเดินผ่านสะพานนี้กันไปได้หรือเปล่า บางทีเราประกาศตัวว่าเป็นซุนนะห์ซุนนะห์นี่บางทีก็ลื่นตกสะพาน เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกสะพานแห่งนี้เนี่ยมัดฮะดะตุนวะมะซัลละตุน เป็นสะพานที่ยังลื่น ลื่นยิ่งกว่าน้ำมันซะอีก เป็นสะพานที่ลื่นมาก นะครับอะฮัดดุมินัสไซฟิ คมยิ่งกว่าดาบ ฉะนั้นไอ้พฤติกรรมตอนที่มีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เนี่ย ถ้าเรายึดมั่นปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเป็นคนที่รอดและปลอดภัย คำว่าปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของอุศอลลีไม่อุศอลลี ไม่ใช่แค่เรื่องทำบุญบ้านคนตาย40วันไม่ใช่ มันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเข้านอนนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบี ฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ยืนหยัดปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีเนี่ย นะครับมันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ย สามารถที่จะเดินผ่านยิสรุน สะพานนี้ที่ว่านี้ก็คือสะพานซีรอต ข้างล่างคือนรกญะฮันนัมซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมีกะลาลีบ มีตะขอคอยตะปบคอยเกี่ยวคนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันนี้คนในครอบครัวของเรา คนที่เรารู้จักเขาทำชิริกเราต้องเตือนเขา เราต้องบอกเขา เพราะบั้นปลายที่น่ากลัวที่สุดที่จะโดนเกี่ยวโดนตะปบลงไปข้างสะพานและข้างล่างคือนรกญะฮันนัมเนี่ย คนทำชิริกนี่โดนแน่นอน คนที่ทำบิดอะห์ คนที่ทำอุตริกรรมในศาสนา ในสิ่งที่ท่านนบีไม่เคยปฏิบัติ คิดอุตริทำเอาเองอันนี้โดนแน่นอน คนซึ่งที่อะไรครับอาธรรมต่อคนอื่นที่เรียกว่าฮักกุลอาดัม ด่าคนอื่นนินทาคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับ เนรคุณต่อบิดามารดาตัดญาติขาดมิตรท่านว่าท่านจะข้ามสะพานนี้ได้ไหม ผมถามง่ายๆว่าท่านจะข้ามสะพานนี้ได้ไหมวันนี้ท่านกับญาติไม่ถูกกันเนี่ย ท่านกับญาติพี่น้องไม่ถูกกันท่านกับลูกพี่ลูกน้องไม่คุยกันเจอกันไม่สลาม ละหมาดอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้ข้ามสะพานได้ใช่หรือไม่ ละหมาดอย่างเดียวจะทำให้ข้ามสะพานใช่ได้ใช่หรือไม่ พี่น้องทั้งหลายครับ คนซึ่งที่ล้มละลายในวันกิยามะฮ์พี่น้องฟังกี่รอบแล้ว ใช่ไหม ฟังมาไม่รู้กี่รอบแล้วคนที่ล้มละลายในวันกิยามะฮ์เนี่ยอันเนื่องมาจากอะไรครับ มีฮักกุลอาดัมเนื่องจากไปชะตะมะฮาซาไปด่าคนนั้นเอาไว้ วะดรบะฮาซาไปตีไอ้คนนี้เอาไว้ วะซะฟะกะดัมมะฮาซาไปทำให้คนนั้นเลือดตกยางออก คำถามก็คือถ้าวันนี้ไม่ฮาลาลกันน่ะไม่ขอกันเนี่ย ท่านว่าท่านจะเดินผ่านสะพานที่ลื่นที่สุดแล้วท่านนบีบอกอาดักกุมินัชชะรี แปลว่าอะไรครับละเอียดยิ่งกว่าเส้นผมซะอีกความเล็กของสะพานซีรอตเนี่ย เล็กยิ่งกว่าเส้นผมลองดึงผมเรามาแล้วก็นั่งมองดูซิว่าเล็กแค่ไหนนบีบอกมันละเอียดยิ่งกว่าเล็กยิ่งกว่ามินัชชารีกับผมเราซะอีกอ่ะ ลื่นก็ลื่นมาดะฮัดมาดะฮัดตุนมาซัลละตุนมันทั้งลื่นมันทั้งอะไรครับยิ่งกว่าน้ำมัน และพี่น้องคิดดูกันแล้วกันว่าอามันที่ละหมาดกันหน้าผากด้านเนี่ยแต่ก็ยังนินทาคนอื่นอยู่ถือศีลอดแล้วก็ยังอะไรครับก็ยังปากไม่ดีอยู่อวดเก่งใน Facebook กันเต็มไปหมดเลยกูนี่สุนนะแท้ไอ้นั่นสุนนะเทียม อยู่เฉยๆมั่งก็ได้นะอย่าอวดเก่ง ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าไม่รู้จริงเนี่ยอย่าไปอวดเก่ง ผมเคยเจอนะครับ เขาเดินมาถามเขาถามว่าอาจารย์ทำไมละหมาด บิเตสเนี่ย อาจารย์ทำไมไม่ละหมาด3 รอกะอัต1สลาม ทำไมละหมาด2 รอกะอัต3 รอกะอัต2สลาม ผมก็เลยกด Google เลยไวดีอ่ะแกแปลสิ ได้ไหมล่ะ คำถามคือได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้แล้วอย่าไปฟังเยอะแล้วก็มาคอยไปว่าคนนั้นคอยไปว่าคนนี้ บางทีก็เป็นอุลามะในเฟซใช่ไหมและท่านว่าอุลามะในเฟซนี่จะเดินผ่านสะพานซีรอตไปได้ไหมเนี่ยที่ไปจิ้มแชร์คนนั้นที่ไปจิ้มแชร์คนนี้ ระวังให้ดีพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกฟะยะมุรุลมุมินูนะ บรรดามุมินจะเดินผ่านสะพานซีรอต คนที่เป็นมุมินแปลว่าอะไรอ่ะ คนที่เป็นมุมินมีคุณลักษณะที่เรียกว่าตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เคยเห็นไหม พอเราจะยกตัวอย่างคนที่เป็นมุมินที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ท่านนึกถึงใครอ่ะ ผมถามแค่นี้ท่านนึกถึงใคร ผมยกตัวอย่าง คนคนหนึ่งซึ่งที่เขาเลือก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกรอซูลมากกว่าแม่ของตัวเอง เคยเห็นไหม รักแม่น้อยกว่าอัลลอฮ์ แล้วมีอีกคนหนึ่ง ชำแหละศีรษะของพ่อของตัวเองจนกระทั่งกระบาลนี่แยกเป็นสองส่วน ทั้งที่หนีแล้วก็ไม่อยากจะสู้ด้วย รู้จักอบูอุบัยดะอิบนิจัรเราะห์ไหมครับเคยได้ยินไหม ผมว่าต้องเคยได้ยินแหละที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ฟังกันเยอะเป็นใคร มุบัชชะรูนะฟิลญันนะห์เข้าสวรรค์โดยที่อัลลอฮ์ไม่สอบสวนคนคนนี้ คนคนนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าอะไรครับนี่แหละคือคนตักวาต่ออัลลอฮ์ที่อยู่ในยุคต้นๆอิสลามที่เรียกว่าเป็น ซะลาฟุลอุมมะห์ เป็นคนที่อยู่ในยุค ซะลาฟุสซอละห์300 ปีแรกและเป็นคนที่เข้าอิสลามในยุคต้นๆพี่น้องครับ มีคนอยู่3 คนในประวัติศาสตร์บอกว่าถ้าท่านคุยด้วยแล้วเนี่ยท่านอยากจะคุยกับเขา แล้วถ้าท่านคุยด้วยแล้วเนี่ยท่านไม่อยากจะลุกไปไหนเลยคน3 คนนี้มารยาทดีงามมากทีเดียว หนึ่งอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นสหายใกล้ชิดกับท่านนบี ใครได้มีโอกาสคุยกับท่านอบูบักรซิดดีกแล้วก็ไม่อยากจะลุกหนีไปไหนเพราะอะไรเพราะท่านเป็นคนที่มีมารยาทงดงามคำพูดคำจางดงามปฏิบัติต่อคนข้างๆอย่างงดงามคนที่สองท่านว่าใคร มาลาอิกัตยังอายเลยคนที่สองเนี่ยใคร มาลาอิกัตยังอายคือ ลูกเขยนบีท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุ พอเวลามีท่านอบูบักรมาหาท่านรอซูลรอซูลยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะรอซูลก็ถามใครมาหาอบูบักรมาหารอซูลก็นั่งตามสบาย พอมีคนมาเคาะอีกใครมาหา ท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาหา ใช่ไหมพอมาหาปุ๊บอบูบักรก็แต่งตัวตามท่านนบีก็แต่งตัวตามสบายยังเอกเขนกอยู่แต่มาเคาะอีกมีคนมาเคาะอีกมาหาท่านนบีคนที่สามมีลูกเขยเลยคือท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเอาใครล่ะคนที่สามก็บอกท่านอุสมานนบีลุกพึบเลยลุกพึบเลยทำไมแต่งตัวให้เรียบร้อยเสียก่อน ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่ายารอซูลุลลอฮ์แล้วทำไมตอนสองคนแรกเนี่ยท่านอะไรครับท่านถึงไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยไม่อะไรท่านบอกว่าบุคคลที่สามเนี่ยแม้กระทั่งมาลาอิกัตยังอายในมารยาทของคนคนนี้เลย คือแปลว่าอะไรเป็นคนที่เรียบร้อยมากเป็นคนที่มีความละอายอย่างมากเป็นคนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมาก พี่น้องครับนี่แหละตักวาของคนที่อยู่ในยุคต้นอิสลามเนี่ยมันเป็นแบบ ทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย จะรอดพ้นและปลอดภัยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการผ่านยิสรุนเนี่ย ยิสุรซิรอตเนี่ยสะพานซิรอตเนี่ยจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งข้างล่างคือนรกยะฮันนัม เห็นไหมครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีตักวาต่ออัลลอฮ์ถือศีลอดแล้วตักวาก็ไม่มี นินทาคนอื่นถือศีลอดแล้วก็ยังพูดรุมร่าม พูดไม่เลิก พูดจาไร้สาระใช่ไหม เรียกว่าถ้าเจอกันที่ไรแล้วก็ต้องฉับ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 ไม่เลิกเนี่ยอย่างนี้เนี่ยพี่น้องทั้งหลายมันจะรอดได้ยังไง นี่คือคนคนหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้อบูอุบัยดะอิบนิจัรรอนี่เป็นตัวอย่างของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับในสงครามบาดัรเนี่ย คนที่ฆ่าพ่อตัวเอง เอา มีดเนี่ยฟันศีรษะพ่อตัวเองจนกระทั่งแยกเป็นสองส่วนเนี่ย ใครอ่ะเขาคนคนนี้แหละอันเนื่องมาจากว่าในสงครามบาดัรนั้นเนี่ย พ่อนี่ตามจะฟันลูกตัวเองลูกก็หนีไปสู้กับคนนั้นคนนี้ไอ้พ่อก็ตามไปจนกระทั่งหนีไม่พ้นแล้วก็เลยหันมา เล่นงานพ่อตัวเองเลยจนกระทั่งประวัติศาสตร์บอกพอฟันเนี่ยเหมือนกับแตงโมผ่าสองอ่ะแล้วก็หล่นลงไปเสียชีวิตในบัดดล นี่คืออบูอุบัยดะอิบนิจัรเราะห์ ถามว่าเขาอยากฆ่าพ่อตัวเองไหม เราเนี่ยวันเนี้ยถ้าหากว่าพ่อเราเมา พ่อเราไม่เอาละหมาดเราจะหยิบดาบไปฟันพ่อเราไหม ในความเป็นมนุษย์ มันก็ต้องไม่ใช่ไหมเพราะยังไงมันก็คือพ่อเราใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าพ่อเราเนี่ยเล่นงานเราด้วยมึงละหมาดทำไมทำเป็นขยันทำเป็นอีเลมใช่ไหมแล้วในที่สุดเป็นไง เราเนี่ยจะสู้พ่อแล้วฆ่าพ่อไหมใจเราก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่คนที่อยู่ในยุคต้นๆอิสลามคนนี้เนี่ยฆ่าพ่อตัวเอง นะครับฆ่าพ่อเพราะอะไรครับเพราะพ่อตัวเองไม่ได้เป็นมุสลิม ท่านซาอิบนีอบีวะกอส ความตักวาของท่านเนี่ย แม่บอกว่าถ้า นี่เจ้าไปนับถือศาสนาอะไรเนี่ย ท่านซาอิบนีอบีวะกอส ก็บอกว่าเป็นศาสนาของมุฮัมมัดใช่ไหม แม่ก็รู้เป็นศาสนาใหม่ที่ทำให้ลูกนี่เลิกเคารพบูชาบรรพบุรุษ ถ้าหากว่าเจ้าไม่เลิกเคารพศาสนาของมุฮัมมัดเนี่ยพรุ่งนี้เช้าฉันจะไม่กินไม่ดื่มท่านซะก็เลยบอกกับแม่เลยพอตื่นเช้ามาเห็นแม่มาแล้วก็ทั้งวันไม่กินไม่ดื่มก็บอกว่าต่อให้แม่มีสัก100ชีวิต แล้วตายลงทีละชีวิตชีวิตจนกระทั่งครบ100ชีวิตฉันก็จะไม่กินฉันก็อะไรก็ไม่เลิกนับถือศาสนามุฮัมมัดถ้าแม่อยากตายก็เชิญเลยก็แล้วกัน ถามว่าเขาเลือกใครครับ เขาเลือกอัลลอฮ์และรอซูลฉะนั้นนี่แหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผลักดันอะไรผลักดันเขาเขากลัวอัลลอฮ์เขารักอัลลอฮ์และกลัวอัลลอฮ์อยากได้สวรรค์ของอัลลอฮ์เขาถึงเลือกที่จะอยู่บนหนทางที่เที่ยงตรงก็คือมีอะกีดะห์ที่ให้ความเป็นเจ้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ถ้าหากว่าท่านอยากเหมือนกับที่ท่านนบีบอกฟยามุรุลมุมินูนะกัลบาริกัลบารกีมุมินจะผ่านสะพานนี้ไปได้เปรียบเสมือนฟ้าแลบ บางคนก็อาจาวีลุลค็อยริเหมือนกับม้าเร็ว บางคนผ่านสะพานนี้ได้เหมือนกับสายลมที่มันพัดผ่านไป ใครครับคนที่ยืนหยัดปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์อย่างแท้จริงนั่นแหละเขาก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่าอัลฟิรกอตุนนาจิยะห์กลุ่มคนที่ปลอดภัย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายสิ่งที่กล่าวกันตักเตือนกันในวันนี้ให้เรายืนหยัดให้เรามีความมั่นคงตามคำสอนที่มีอยู่ในอัลกุรอานคำสอนที่อยู่ในหะดีษของท่านรอซูลและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงอย่าให้มันเป็นเรื่องของการคุยกันเฉยๆ อย่าให้มันเป็นเรื่องของบอกกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็คุยกันเพื่อแสดงความเท่ว่าฉันน่ะเป็นซุนนะห์ไม่ใช่พี่น้องครับแต่มันเป็นเรื่องนำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงถ้าท่านได้แต่คุยแต่ท่านไม่ทำเนี่ยถามว่าท่านจะรอดและปลอดภัยได้ยังไง ท่านคุยท่านรู้หมดทุกเรื่องเลยนะไอ้นั่นก็รู้ไอ้นี่ก็รู้แต่ท่านไม่ทำมีไหม มีถามว่ามีคนละหมาดและในขณะเดียวกันเนี่ยติดยาเสพติดมีไหม มีบางคนละหมาดเล่นการพนันมีไหมมี ก็ละหมาดก็ละหมาดไปที่ยืนละหมาดแต่กูไม่กลัวอัลลอฮ์น่ะ ใช่ไหม ฉันก็ละหมาดแต่ฉันไม่กลัวอัลลอฮ์ ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถือศีลอด แล้วก็ยังไปนั่งนินทาคนอื่นมีไหมมันก็มีฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุดนะครับฉะนั้นฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้ตรงนี้ผมมาแค่วันนี้วันเดียวแหละไม่ได้มาทุกวันหรอกก็เลยเอาสัก12นาทีเลยนะขอดุอาอัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาดุอาอานะอัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาซิยามะนะโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงรับการถือศีลอดของเรา ว่ากิยามะนาการยืนละหมาดของเรา ว่าดุอาอานะและการอะไรนะการขอดุอาของเรา แล้วก็วะฟีกุลลิอิบาดาตินาและในทุกๆอิบาดัตของเราเช่นเรื่องซอดากอฮ์ในเดือนรอมฎอนแล้วก็ที่ทิ้งท้ายเอาไว้เมื่อกี้นี้ดุอาต้นหนึ่งก็คืออัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกัลญันนะตะวะมากัรบะอิลัยฮามินกอลิน โอ้อัลลอฮ์ฉันขอสวรรค์จากอัลลอฮ์นะ วะมากัรบะอิลัยฮามินกอลินเอาอามัน แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ใกล้สวรรค์กับอัลลอฮ์ใกล้สวรรค์ไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ให้พูดแล้วใกล้สวรรค์ เอาอามาเลนไม่ว่าจะเป็นการกระทำก็ให้ใกล้สวรรค์พูดยังไงให้ใกล้สวรรค์ทำยังไงให้ใกล้สวรรค์นี่แหละดุอาต้นนี้นบีสอนภรรยา แล้วก็วานะอูซุบิกะมินันนารโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ข้าพเจ้าขอความคุ้มครองให้พ้นจากไฟนรกวะมากรบะอิลัยฮามินกอเลนเอาอามัน และสิ่งที่จะทำให้ใกล้ จากนรกให้ออกห่างจากนรกไม่ว่าจะเป็นคำพูดและการกระทำ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์